ใกล้ออกพรรษาแล้ว เหลืออยู่ 8-9 วันเดียว ออกพรรษา ตั้งใจพากันแล้วพวกเราทุกพงนะพระ เอา อย่าพยายามนอนได้ อดนอนผ่อนอาหาร ตั้งท่าตั้งทางให้มันได้เห็นพระนิพพาน คนว่าโอ้ยไม่เห็นง่ายไปนั่นหรอก อย่าไปพูดกับหัวมันคนอื่น หลวงตาทำมาแล้ว ถ้ามันก็เห็น ขณะนั้นแหละ คืนนั้นแหละมันสงบลงมันก็เห็นคืนนั้นแหละ ที่พระองค์กัดอามิตาภาหลวงตาก็เห็นคืนนั้นแหละ แต่ก่อนไม่รู้จักอามิตาภาเฉย เห็นคืนนั้นไม่รู้ว่าอะไรแต่เห็นเป็นธรรมชาติ สว่างผ่องใส ครอบโลกอยู่มีอันเดียวเท่านั้น อันอื่นไม่มีเลย มีแต่แสง นวล เหมือนพระอาทิตย์กำลังรุ่งจะรุ่งอรุณ สว่างขึ้นมา เหมือนพระอาทิตย์กำลังจะ ตกดินใหม่ๆสว่างผ่องใส เป็นธรรมชาติมีอันเดียวเท่านี้ครอบโลกอยู่ เคยไปอ่านเจอว่าเอโกธัมโมเราก็เห็นมันนั้น มีธรรมชาติอันเดียวเท่านี้ สุดท้าย ไม่มีอะไร เคยไปอ่าน อามิตาพุทธเคยฟัง ไปเห็นแค่นั้นน่ะ ไม่ต้องไปถามใครเลย อามิตาพุทธเป็นยังไงนี่แต่ อามิตาภานี่เราไม่เข้าใจ แต่เห็นวันนั้นเป็นผู้ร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 ู้ อ่านเจออยู่แต่ตีความหมายไม่ออก เป็นผู้ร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 ู้ ตายไม่เป็น เนี่ย ก็คืนเดียวนั่นแหละ สู้ได้เอาชนะมารได้ ก็เป็นผู้ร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 ู้โอ้ อันผู้รู้นี่ท่านเรียกว่าพุทโธนี่เราก็เข้าใจ ใจ เป็นธรรมชาติว่างโน่นนี่โอ้ เพิ่นเรียกว่าธัมโมไหม นี่พุทโธธัมโมเราเห็นแล้ว ก็เลยคิดไปใครเป็นผู้เห็นเป็นผู้รู้พุทโธธัมโมก็คือเรา เราก็คือสังโฆนั่นเอง เห็นพุทธธรรมสงฆ์ภายใน วันนั้นเอง คืนนั้นเอง ตื่นเช้ามาจึงกราบพระพุทธรูป กราบแล้วก็กราบอีกกราบแล้วกราบอีกกราบแล้วกราบอีก เรารู้ตามเห็นตามพระพุทธเจ้าตรัสเอาไว้แล้ว จิตใจเราบอกไม่ถูกเลย เหมือนห่ออยู่ในอากาศ เห็นพุทธธรรมสงฆ์ภายในกราบแล้วกราบอีกกราบแล้วกราบอีกกราบแล้วกราบอีกนั่ง พอฉันเสร็จ นั่ง ทำความสะอาดไม่ขึ้นไปเหมือนหมูเนี่ย ต้องรักษาความสะอาดเรียบร้อยให้หลวงพ่อ ไว้อกไว้ใจได้ แขกคนมาจะได้เห็นเป็นปกติสะอาดสะอ้าน เหมือนกับไม่มีอะไรมาทำอะไรอยู่ในนั้น จัดการหมด พอหมู่เพื่อนขึ้นไปหมดก็ นั่ง พอนั่งปั๊บก็เข้าสมาธิปั๊บทันทีเลย ต้องทำตามของเก่าเลยมันเคยเข้าอย่างนี้ เคยทำอย่างนี้ มันได้อย่างนี้แล้วก็เอาอย่างนี้ปั๊บว่างสว่างสวยขึ้นมาเหมือนเดิม นั่น จึงมา ดูว่าอ๋อ นี่คือ อารมณ์พระนิพพานหลวงพ่อว่า นั่นคือพระนิพพาน จึงมาเข้าใจ แล้ว ทำไมไม่เกิดปัญญาเปิดปัญญาหลวงพ่อว่ามันเกิดแล้ว เกิดแล้วคนไม่รู้เฉยๆท่านก็ไม่บอกมันเกิดแล้ว อย่ามาทำไปอย่างนั้น ไปดูหาดูก็ไม่เห็นมันเกิดปัญญาปึ๊บปึ๊บพับพับรู้อันนั้นอันนี้ขึ้นมา มีแต่รู้อยู่เฉยๆไม่มีตัวไม่มีตน ไม่มีสัตว์มีคนเป็นธรรมชาติอยู่หนึ่งเดียว ได้อ่านเจอราบเหมือนหน้ากองชัยแล้วก็รู้เลยนี่หน้ากองชัยเป็นอย่างนี้ เป็นธรรมชาติอันเดียวไม่มีอะไรสักอย่าง ราบเหมือนหน้ากองชัย เราก็เข้าใจ โอ้ดีใจหลาย เห็นพุทธธรรมสงฆ์ภายในเห็นพุทโธธัมโมสังโฆขึ้นมา ไปมาไปถามท่านบ่อยท่านก็ด่าไม่เกิดความรู้มันเกิดแล้ว ไม่เกิดปัญญา จึงไปพิจารณาดู จึงรู้ว่าอ๋อปัญญาก็คือว่า ไม่มีตัวตนไม่มีสัตว์มีคน ขันธ์ห้าไม่มี ตัวตนสัตว์บุคคลไม่มี ตัวเราไม่รู้ว่าไปไหนนะ อัศจรรย์จริงๆนะ ก้อน สกลกายนี่ไม่รู้ว่าไปไหนพอลมหาย กายก็ไม่มีไปพร้อมๆกัน จึงรู้ว่าขันธ์ห้าเนี่ยเขาสมมุติเฉยๆสัตว์บุคคลตัวตนเขาก็สมมุติขึ้นมาใช้เฉยๆไม่มีตัวตนสัตว์บุคคล มีแต่ธรรมชาติหนึ่งเดียวเท่านี้ เราจึงอ๋อปัญญามันเกิดอย่างนี้ ไม่ใช่ว่ามันจะไปแล่นลุยลุยไล่ไล่ให้เราเห็นคือ กบคือเขียดคือป่าอยู่นี่นะ ไม่มี ไม่ได้รู้ว่าโอ้ เราไปไหน เราไปไหน ตัวตนเราไปไหนไม่มีอะไรเราหันหน้าไปทางไหน ไม่รู้ว่าหันหน้าไปทางทิศไหน มีแต่ความรู้รู้อยู่อย่างเดียวเท่านั้น ตัวตนสัตว์บุคคลไม่มีเราจึงเข้าใจอ๋อ จิตดวงนี้ไม่มีที่เกิดที่ตั้งมีแต่รู้อยู่อย่างเดียว เป็นท่านจึงเรียกว่าพุทโธ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานอยู่ในธรรมชาติ ที่เราเห็นอยู่นั่นเอง ไม่ได้สงสัย สัตว์บุคคลที่เราว่ามีอยู่ในกายเรา ถ้าใครเข้าไปถึงเราเห็นเองนะไม่ต้องไปถาม ใครอีกที่เราไปถามเราไม่รู้เฉยๆ เห็นอยู่ว่ามันไม่มีแต่ไม่รู้ว่าอะไรเฉยๆจึงไปถามหลวงพ่อ ว่ามันไม่เกิดปัญญามันเกิดแล้วเกิดแล้วเกิดปัญญาก็รู้ว่าเราไม่มีนั่นเอง ถ้าใครลงไปถึงตรงนี้ก็หมดเลยเราไม่มี ที่ว่าเราเนี่ยเขาก็สมมุติ ขึ้นมาเรียกกันเฉยๆเมื่อเราไม่มีอะไรก็หมดเลย ไม่มีอะไรสักอย่างเลยไม่มีอะไรจะเอาไม่มีอะไรจะเป็นของเรา เราก็ไม่มี หมดเลย ไม่ต้องไปถามใครอีกแล้ว แม้แต่พระองค์นั่งอยู่ตรงหน้าก็ไม่ถาม เพราะว่า มันมีไม่มีเราอีกแล้ว ก็ยังนั่นนะพอมาเดินปัญญาอีกรอบสองก็ ถอดกายออก พอถอนจากสมาธิมันก็มาถือเอามีเรามีตัวมีตนขึ้นมาอีกคือเก่า พอเข้าสมาธิสัตว์บุคคลตัวตนก็หายไปหมด เหมือนนั่งอยู่ในอากาศเองหาไม่มีอะไรเลย หันหน้าไปทางที่ไหนก็มีกุฏิกุฏต่างศาลาก็ไม่มี นี่ มันอัศจรรย์นะเป็นไปได้นะ พอออกมาแล้วก็มีตัวมีตนขึ้นมาลมหายใจหยาบขึ้น เริ่มเห็นลมหายใจหยาบขึ้นหยาบขึ้นหยาบขึ้น ก็เริ่มเห็นกายหยาบของขึ้นมาจิตก็ถอนออกจากสมาธิ ก็มีตัวมีตน มีเรามีเขาคืนเหมือนเดิม อันนั้นเราเห็นในสมาธิท่านเรียกว่าเจโตวิมุตติ วันนี้เรามา ตอนหลวงพ่อให้เดินปัญญาเนี่ย ให้เดินถอด กายถอดขันธ์ห้าดูคืนเดียวเท่านั้น ไม่มีตัวไม่มีตนเหมือนกัน ทั้งสองอย่างรับกัน เป็นสุญญตาไปหมด เป็นอนัตตาไปหมด จึงมาเล่าให้ฟัง คืนแรกท่านไล่นี้ จะมาพูดอะไร ใครภาวนามันจะมาเข้าใจเร็ว มันได้ ไปหาดูอีก คืนที่สองก็ไม่กล้าไปคืนที่สองเขาออกจากสมาธิเขามาดูเหมือนเดิม เป็นอนัตตาเป็นสุญญตาใช่เขาไม่มีอะไร ตัวตนสัตว์บุคคลไม่มีอยู่ในขันธ์ห้าไม่มีตัวตนสัตว์บุคคลไม่มี ที่มีนี่เป็นเพียงธรรมชาติมาประชุมกัน ชั่วคู่ชั่วคราวไม่มี ของใครไม่มีใคร ไม่มีตัวตนไม่มีเรามีเขาอย่างนั้นถอดออกหมด เป็นอนัตตา อนัตตาธาตุ ธาตุไม่มีเจ้าของเป็นอนัตตาธรรม ธรรมที่ไม่มีเจ้าของ คืนที่สามจึงมาเล่าท่านอีก ท่านจึงรับรองมาอ๋อ นี่ เสียงท่านนะ นี่จำได้ ท่านก็ ดีใจลูกศิษย์ลูกหา ลูกศิษย์ผมนี่ไม่มี มีองค์เดียวนี่นะ ตั้งแต่ผมสอนลูกศิษย์มา รู้ธรรมเห็นธรรมเร็วที่สุดว่างั้น นั่นแหละ นี่แหละ หลวงตาจึงว่า เราได้ เจโตวิมุตติหลุดพ้นจากขันธ์ห้ารอบแรก แล้วก็มาได้ปัญญาวิมุตติรอบสอง หลุดพ้นจากขันธ์ห้ารอบสองตอนมา ออกจากสมาธิ เราจึงกล้าไปเทศแสดง ทางเข้าสู่พระนิพพานมีอยู่สองทาง หนึ่ง เข้าทางสมาธิ ท่านเรียกว่าสมถยานิก นี่ เอาสมถะเป็นญาณ ดำเนินเดินเข้าไป อันที่สอง วิปัสสนาญาณิก เรารู้ตั้งแต่โน้นไม่กลัวใครเสียด้วย อาหาร นี่วิปัสสนาญาณิก เข้าทางวิปัสสนาก็ได้ เข้าทางสมถะก็ได้ บางคนบางองค์บางท่านท่านจะได้สมถะ ท่านถือเอาสมถะเป็น ทางเข้าสู่พระนิพพาน สมาธิ บางองค์ท่านเข้าสมาธิไม่ได้ ท่านก็ถือเอา วิปัสสนา เป็นทางเดิน อย่าง แม่ชีไลกับแม่ชีเคน แม่ชีไล จิตสงบแล้วให้เดินเข้าสู่ อธิบายอันนี้ให้เข้าใจ ส่วนแม่ชีเคนจิตไม่สงบ ก็ให้เดินปัญญา ทำยังไงมันก็ไม่สงบก็ให้เดินปัญญา พวกเราก็เหมือนกันนะ พากันทำเอา ทำเอาให้มันได้ ให้มันเห็นให้มันเป็นให้มันมี มันไม่เลือกพรรษาไม่เลือกเวลาอากาลิโก ไม่จำกัดการเวลาและสถานที่ ใครทำได้คนนั้นก็ได้หมด คนเรามันก็หวังความสุข แค่ประเดี๋ยวประดาวเท่านั้น ตายคาอันนั้นอยู่ออกนี้ไม่ได้ สุขอันบรมสุข ไม่ต้องการ สุขอิงอามิตสุขแค่ประเดี๋ยวประดาว สุขแค่นอนกับลูกกับผัวกับเมียเท่านั้น สุขแค่ช้างกอยหูงูแลบลิ้น หมดเวลานั้นก็เบื่อหน่ายเหนื่อยหน่าย นี่มาจากขี้นี้ นี่อย่างเคยเสพเหมือนกันพวกนี้รู้จักหมดนะ สุขอิงอามิต ถูกเลขถูกหวยเงินเดือนออกหรืออะไรแค่แป๊บเดียวเท่านั้นแหละ ไม่มีอะไร สุขแค่นั้นเราก็เห็นสุขแค่ตาเห็นรูปไม่ได้ยินเสียง สุขในพระนิพพานมันบรมสุข ไม่ใช่ตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงแล้ว จมูกได้กลิ่นลิ้นในรสสุขแค่นั้น ให้พากันเข้าใจ ทำให้มันได้หาให้มันเห็น ท่านจึงว่าความเพียร วิริเยทุกขมะเจติ บุคคลจะล่วงทุกข์ไปได้เพราะความเพียร เราไม่มีความเพียรไม่มีความพยายามมันจะล่วงทุกข์ไปได้ยังไง ต้องไปได้เพราะความเพียร นั่งอยู่เฉยๆจะให้มันมีเงินมีทองมันจะมีได้ยังไง ทางโลก เขาก็ต้องคิดหาทางทำมาหากิน ทางธรรมก็เหมือนกัน นั่งอยู่เฉยๆจะให้เห็นพระนิพพาน มันจะเห็นได้ยังไง ต้องใช้ความคิด คิดหาค้นหา ตั้งคำถามถามเจ้าของอยู่อย่างนั้น แก้ความโง่ความหลงเจ้าของ มันโง่มันหลงเพราะจิตมัน โง่มันหลงมาแต่เก่า จิตเป็นผู้รู้ก็จริงอยู่ แต่ไปรู้แต่สมมุติจำเอาแต่สมมุติเอาไว้เฉยๆ รู้แต่สมมุติด็อกเตอร์ด็อกเตอร์ก็ไปเรียนท่องเอามา มหาปเรียน8ปเรียน9ก็ไปท่องเอาสมมุติมาเฉยๆมันไม่เห็นวิมุตติกับเขาหรอก มันติดอยู่ในสมมุติอยู่ อวิชชา รู้ไม่จริงมันไปรู้เอาแต่สมมุติจำเอาแต่สมมุติ อย่างเรามาจำเอาขันธ์ห้าเดี๋ยวนี้ ก็มาหลงขันธ์ห้าเนี่ย เขาสมมุติเฉยๆ ใช่ไหมล่ะฮะ ขันธ์ห้าจริงๆมันมีไหมล่ะ เราก็มาหลงสมมุติเนี่ยเขาเรียกคนพาลเรียนหาสมมุติ คนฉลาดเรียนละสมมุติ เราละได้หรือยังล่ะ สมมุติทั้งหลายย่อลงมาอยู่กายกับใจเราละกายกับใจได้ เราก็ละสมมุติได้ก็เห็นพระนิพพานเท่านั้น ที่หลวงตาพูดไปเมื่อกี้ก็ละตอนเข้าสมาธิ สัตว์บุคคลตัวตนที่เขาสมมติขึ้นมาไม่มี นี่ เวลาออกจากสมาธิมาค้นหาสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาไม่มีเราไม่มี นี่ยืนยันได้ว่าเราไม่มีเราไม่มี เขามาสมมติว่าเราเฉยๆเราจริงๆไม่มี ในสมาธิเราก็ไม่มี ออกจากสมาธิเราก็ไม่มี ไม่ต้องไปถามใครอีกแล้วตอนหลัง หลังจากหลวงพ่อ ละสังขารไป เราก็ไม่มีครูบาอาจารย์ แต่ท่านก็สั่งไว้แล้วไม่ให้ไปอยู่กับใครอีก เพราะเรารู้แล้ว เราเรียนจบขันธ์ห้าแล้วไปอยู่กับองค์นั้นองค์นี้องค์นั้น อยู่กับเจ้าของไม่ไปอยู่กับใคร ภาวนา ไปเรื่อยๆคนไปเรื่อยๆมันก็แตกฉานเอง ต่อไปก็จะได้สอนคนทั่วบ้านทั่วเมืองหลวงพ่อว่า จะไปอยู่กับใคร องค์นั้นมาเป็นลูกศิษย์หลวงปู่หรือไม่ลูกศิษย์หลวงพ่อ ควรจะไปอยู่กับท่านไหมไม่ให้ไปไม่ให้ไป สั่งเด็ดขาดเลย เราก็รู้ว่าเรา หลุดพ้นแล้ว แต่ต้องอยู่ในนิสัยต้องไปอยู่กับคนนั้นคนนี้ไม่อยู่ นิสัยไม่นิสัย ไม่เดี่ยวไม่เกี่ยวกันหลวงพ่อว่า ถ้าบรรลุธรรมเห็นธรรมแล้ว ไม่ได้เกี่ยวกับนิสัยแล้ว ที่ไปอยู่นี่เป็นอยู่ กับครูบาอาจารย์ก็เพื่อว่า บางอันบางอย่างเราไม่รู้ ไม่เข้าใจ เราได้ยังได้ไม่บรรลุ ดับขันธ์ห้ายังไม่ได้เท่านั้น ดับขันธ์ห้าได้แล้วจะไปอยู่กับใครอีกหลวงพ่อว่า จะไปอยู่ทำไม ที่ผมอยู่เนี่ยผมอยู่ด้วยความอันนั้นอยู่กับหลวงปู่คำดีท่านว่า อยู่ด้วยความ เคารพบูชาท่าน ผมได้ทำเห็นธรรมจากท่าน ผมยังตายคากับท่านมันอยู่กับท่านจนท่านตาย ด้วยความมันนั้นตอบแทนบุญคุณของท่าน ไม่ใช่ได้แล้วก็วิ่งหนี เอาอะไรมาตอบแทนท่าน เวลาท่านชราภาพมาแก่มาใครจะดูแล ที่อยู่ไม่ได้อยู่เพื่อ จะไปถามอันนั้นอันนี้ท่านอีก หลวงพ่อว่า อยู่เพื่อความเคารพบูชา คุณของท่านอยากตอบแทนบุญคุณของท่านเท่านั้น นี่อันนี้ก็พูดให้ฟังนะ พวกเราจำเอาไว้ อันพูดมานี่ ล้วนแต่เป็นของแท้ของจริง พิสูจน์ได้ทั้งนั้น ถ้าอยากพิสูจน์ได้ก็วันนี้ก็ ถ้าจิตไม่สงบไม่ลุกออกจากที่ลองดู นั่งอยู่นี่มีคนกล้าสักคนไหม พระองค์ยังตรัสร้อยคนพันคนหาคนกล้าคนเดียวไม่มี หมื่นคนแสนคน หาคนจริงคนเดียวก็ไม่ได้ คนจริงคือคนที่เป็นพระอรหันต์ คนกล้าโสตายนี่ มีไหมล่ะ คนกล้าคนจริงมีไหม ถ้ากล้าแล้วก็เห็นทันทีเลย เอาชนะเวทนาใหญ่ได้จึงจะเห็นพระนิพพาน เวทนาใหญ่คืออะไร ฮะ ฮะ ปวดแข้งปวดขานี่แหละเวทนาใหญ่ นี่แหละมารที่ใหญ่ที่สุด แต่ก็ไม่เท่าความคิด ความคิดพระองค์ว่าอภิสังขารมาร ขันธมารนี่ยังรองลงมาอยู่ แต่ต้อง สู้ ถ้าสู้ไม่ได้ไม่มีโอกาสเห็นหลวงพ่อว่า บ่เห็นดอกพระนิพพาน มาบวชเฮ็ดหยัง กินแซ่บนอนหลับบ่อึดบ่อยาก โอ้ยมันสิว่าโอ้นั่นเลยหลวงพ่อว่า สิขึ้นใหญ่ขึ้นสูงกว่านั้นอ้าว เพื่อนเหนือตกใต้ ไหลลงมาพ่อแม่น จังได๋วางซั่น ไปสอบเพิ่น2 ต่อ 2เลยบ่ได้ไปนั่นเลย เพื่อนเหนือ สมมุติว่าน้ำกาม น้ำไหลแห้งๆหลวงพ่อว่า เฮาสิ ลอยไปขึ้นฝั่งอยู่จุดนั้น จุดนั้นคือพระนิพพาน จุดนั้นที่จุดเฮาต้องการ เฮาสิไป โดดลงน้ำซื่อหม่องนี้ไป มันสิได้บ่ล่ะ เฮ้ยน้ำมาพัดน้ำกาม มีแต่กามมันอะไรอยู่เนี่ยบ่มีดอกพัว น้ำกามก็พัดเฮาตกลงไปพุ่นเอาไปหลวงพ่อว่า ฟากมองเฮาจุดหมายปลายทางเฮา จุดหมายเฮาเดี๋ยวพระนิพพานเฮาก็เพื่อเหนือไป สูงไว้ ลอยความไป มันยังสิถึงขึ้น ฟังนั่นท่านได้ขึ้นเหนือนี่ขึ้นโค้งยากไปได้ ขึ้นเหนือหม่องเฮาต้องการ แนว ลอยไปปั๊บน้ำพัดตกไปฟากจุดหมาย ปลายทางเราฮอดสิได้บ่ น้ำกามพัดไป นั่นละ พากันเพื่อเอาไว้ อันยังได้เฮ็ดรถหลวงพ่อเฮ็ดตามบอก ไปเฮ็ดเอา เมื่อกี้มื้อเนาะคืนที่แรก ก็ยังสงสัยคืนที่สอง มาเล่าให้เพิ่นฟัง คืนที่สามเพิ่นบอกบ่ได้กันว่า ผ่านเวทนาใหญ่นี่บ่ได้ เฮ็ดไปฮอดเมื่อตายก็บ่ได้บวชมาก็เสียบวชซื่อๆก็ได้อยู่แนวอื่น หากบ่ได้ถึงว่าพระนิพพาน ได้บุญได้อานิสงส์อยู่เป็นพระโสดาบันสกิทาคา แต่พระนิพพานบ่ได้ คันอยากได้ก็ เอาเนี่ย หามันบ่ได้บ่ได้ก็ใส่หัวมันเพื่อไว้ เอา หรือว่า สมมุตินี่มันบ่ได้ดอก นี่ ยังไปเฮ็ดเอานะ เพิ่นบอก สู่เวทนาใหญ่บ่ได้ ตายถิ่มซื่อๆ อยู่ไปเที่ยวมาก็เฒ่าตาย ภาวนาบ่เกิดเป็นไข้ด้านไข้ห่างให้ ได้ยินครูบาอาจารย์สอนเราว่าเฮ็ดนำทำตาม เฮาก็เลยเป็นไข้ด้าน มื้อนี้ผู้ใดอยาก ได้ก็ลองเบิ่ง เอาสู่เวทนาใหญ่เบิ่ง